สวัสดีครับสวัสดีคุณด้วยนะครับผมเนนะฮะในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงตัวปืน LMG ที่โกงที่สุดกันนะครับผมถามว่าโกงแค่ไหนนะฮะโกงเสมือนว่าเปิดบอทยิงซะอย่างนั้นนะครับผม <laughs> แบบนั้นเลยนะฮะ เรียกได้ว่าคือด้วยความที่ตัวปืนเนี่ยมันนิ่งมากนะครับผมแล้วในภาค Vanguard เนี่ยมันจะมี perk หนึ่งที่เป็น perk สีแดงชื่อว่า Piercing Vision นะครับถ้าสมมติว่าเรายิงเนี่ยท่านผู้ชมดูดิดูความนิ่งมาดิโกงแค่ไหนท่านผู้ชมโคตรโกงเลยนะฮะคือความนิ่งมันเนี่ยเรียกได้ว่านี่นะฮะนิ่งโคตรนิ่งมากเลยนะครับโอ้ยอย่าเพิ่งเปิดไมค์สิคนกำลังพูดอยู่แล้วคราวนี้ท่านผู้ชม ภาคนี้เนี่ยอย่างผมบอกตะกี้ท่านผู้ชมสังเกตเห็นแล้วแหละคือยิงเอ้ยมีคนปาระเบิดมาโอ้ยป้าเอ้ยเวลายิงไปนะครับเวลาอยู่ใกล้ๆศัตรูเนี่ยถ้าสมมติว่าแถวนั้นมีศัตรูเนี่ยมันจะมีสีแดงๆขึ้นมานะครับนี่นะฮะแบบนี้นะฮะจะเป็นการ mark ศัตรูเลย นี่เอ้ยโอ้โหเขาหลังมาจนได้ คิดว่าเพื่อนดูให้ ก็เรียกได้ว่า นี่นะครับนี่นะฮะยิงไปมั่วๆนะครับผมยิงไปมั่วๆเลยนะฮะสุ่มๆว่าแถวนั้นอาจจะมีศัตรูหรือเปล่าถ้าสมมติว่ามันขึ้นสีแดงปั๊บก็แค่เลื่อนเมาส์ไปนะฮะแล้วก็ลากไปให้โดดเพียงแค่นั้นเองนะครับผมอันนี้คือวิธีการเล่นที่ง่ายมากและเป็นปืนที่ เรียกได้ว่ากระสุนเยอะเป็น LMG และการยิงทะลุทะลวงเนี่ยเรียกได้ว่าหวังผลได้แน่นอนนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่ตัวปืนเป็น LMG แล้วเนี่ยและถ้าสมมติว่าเราใส่กระสุนที่เป็นกระสุนเจาะไปเนี่ยมันจะทำให้การยิงของเรานะผมเนี่ยแค่เนี้ยโอ้โหทะลุแน่นอนนะฮะเดี๋ยวดูใหม่ฮะเดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่ที่โอ้ยระเบิด อันนี้คือจู่ๆก็มาอัดสดเลยนะครับนี่นะฮะท่านผู้ชมดูความนิ่งอันนี้คือยิงในระยะไกลมากเลยนะท่านผู้ชมกระสุนคือตรงแนวเลยเอ้ยฝั่งขวาเข้านะครับโอ้โหอันนี้คือปิง200ด้วยนะครับแล้วคือเพื่อนก็คือ มีตะเกียออกไปนะครับผมจำนวนก็เลยไม่ครบนะฮะทำให้ผมเลยต้องรับศึกรอบด้านหน่อยนะแต่ถ้าสมมติว่า เราอยู่คนเดียวเดียวๆเนี่ย แบบจำนวนครบๆเนี่ยแน่นอนว่านั่นเนี่ยเอ้ย <laughs> โดนระเบิดตายใครมันปาโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห บ้าบอจริงเชียวท่านผู้ชมมันปามาถึงได้ยังไงวะนี่ นี่นะยิงสุ่มๆไปเลยนะฮะมีไหมเอ่ยมีไหมไม่มีนะฮะ นี่ฮะท่านผู้ชม นี่นะครับผม นี่นะฮะ ยิงไปเลยนะครับผมยิงไปเลยถ้าสมมติเห็นเสียงแดงเนี่ยยิงไปเลยนะฮะเพราะว่ากระสุนเนี่ยมันทะลุนะครับผมนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ปัญหาคือว่าตอนนี้กระสุนใกล้หมดขอ reload แป๊บนึง <laughs> ยิงเพลินไปหน่อยนะฮะ นี่นะครับผม wallbang ไปนะโอ้ยโดนระเบิดอยู่ดีนี่ผมตายเพราะไอ้ระเบิดคนนี้มาหลายรอบแล้วเนี่ยบ้าบอจริงเชียวนะฮะโอเคนะครับผมโอ้ย อะไรครับเนี่ยเพิ่งเกิดแท้ๆนะฮะ โอเคแต่ท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วนะฮะว่าความโกงของปืนกระบอกเนี้ยมันมหาศาลมากๆนี่นะครับผมยิงก็ยิงทะลุนะฮะผมเห็นศัตรูก็เห็นศัตรูนะฮะ และความนิ่งที่แบบยังกระเปิดโปรท่านผู้ชมเพราะงั้นนะไม่แปลกที่ปืนกระบอกเนี้ยมันจะเรียกได้ว่าโกงที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับผม เรียกได้ว่าโกงมากๆเลยเดียวเชียวนะฮะ โอ้โหเดี๋ยวนะ อันนี้เป็นโหมด team deathmatch ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราแอบอยู่ตรงนี้ก็ได้นะฮะนี่มันมีจุดแอบอยู่ท่านผู้ชมโอ้ยโหเดี๋ยวยิงไม่โดนคนข้างหน้าเลยเฮ้ยถ้าเป็นศัตรูมันยิงเราอะไม่ยิงเพื่อนเราอะ ทั้งที่เราก็อยู่หลังสุดเลยนะ นี่นะยิงสุ่มๆเจอไหม ไม่เจอก็ไม่เป็นไรนะฮะถ้าเจอก็กำไรนะครับผม เอ้าจุดๆสถานการณ์ก็เงียบซะอย่างนั้นแหละบ้าบออะไรเนี่ย โอเคฮะ กระสุนหมดนะครับผม โว้วมีศัตรูข้างบนนี้นะฮะต้องระวังนะครับผมเดี๋ยวเราปาระเบิดอัดไปก่อนนะครับ นี่นะฮะนี่นะครับผมท่านผู้ชมเห็นไหมคือต่อให้อยู่หลังกำแพงก็เถอะนะฮะไม่รอดถ้าเจอปืนกระบอกนี้ยังไงก็ไม่รอดนะฮะถ้าสมมติว่าเราสแกนหาเจอด้วย piercing vision เมื่อไหร่เนี่ย โอกาสรอดเป็นศูนย์นะครับ นี่นะฮะ นี่นะท่านผู้ชมคือผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะผมก็เลยอัดวิดีโอให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าตัวปืนเนี้ยมันโกงขนาดไหนนะครับ โกงโคตรๆนะฮะระดับความโกงผมให้เต็ม10เลยอะ <laughs> ระดับความโกงผมให้เต็ม10เลย แต่นี้ก็ต้องบอกด้วยนะครับว่าภาคนี้มันมี piercing vision นะครับมันก็เลยทำให้ปืนกระบอกนี้ดูโกงขึ้นมาค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเลยนะครับผม เพราะว่า piercing vision เนี่ยมันจะเป็น perk ที่ทำให้เราเห็นตำแหน่งศัตรูเวลาเรายิงไปเนี่ยนะฮะผมเห็นแดงๆปั๊บยิงซ้ำนะฮะผมยังไงก็ได้คิวนะฮะ โอ้โหเรียกได้ว่าปืนตัวนี้นี่เป็นปืนที่พลิกสถานการณ์มาหลายรอบแล้วนะครับผม แล้วก็อย่างหนึ่งคือตัวปืนนี้เนี่ยเหมาะกับสายแคมป์มากนะครับเห็นไหมตอนแรกเหมือนจะแพ้นะฮะตอนนี้ชนะเฉยนะครับผมนี่ค่า28ตาย9นะฮะสัดส่วนค่อนข้างจะเป็น ratio ที่ค่อนข้างจะต่างกันเยอะค่อนข้างประมาณหนึ่งเลยนะครับผมโดยถ้าสมมติว่าใครยังไม่รู้จักปืนกระบอกนี้นะผมปืนกระบอกนี้ก็คือวิลลี่นั่นเองนะฮะโดยตะกี้เนี่ยที่ผมแต่งก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมคือเรียกได้ว่าของแต่งทุกอย่างเนี่ยเสริมในเรื่องของการควบคุมตัวปืนให้ได้มากที่สุดนะฮะส่วน magazine นี่นะฮะผมเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มการเจาะทะลุเข้าไปนะครับผมเราเพิ่มความจุ magazine ไปนะเรียกได้ว่าสาดกระสุนแบบแน่นๆยาวๆนานๆเลยนะครับผมถึงข้อเสียคือ recoil control กับความแม่นยำเนี่ยจะลดลงไปนะครับแล้วก็ fire rate ลดลงไปนะผมแต่ว่ามันค่อนข้างจะคุ้มกับการยิงแต่ละนัดที่แม่นยำและเจาะทะลุศัตรูได้นะครับผมแล้วคราวนี้นะครับผม กระสุนนะครับผมว่าใส่ FMJ ไปซ้ำไปอีกรอบหนึ่งแล้วผมคือยิงไปเนี่ยจะเพิ่มในการเจาะทะลวงมากขึ้นนะครับผมแล้วก็อย่างนึงคือ muzzle นะครับ muzzle เนี่ยท่านผู้ชมจะไปติด นี่นะครับเพิ่ม fire rate ก็ได้นะผมมันจะฆ่าศัตรูได้ไวขึ้นนะแต่ว่าผมเนี่ยติดที่เก็บเสียงนะครับผมเพื่อที่ทำให้ศัตรูเนี่ยหาตำแหน่งเรายากมากขึ้นนะผมอีกอย่างหนึ่งคือมันบวกในเรื่องของ accuracy ด้วยนะทำให้การยิงของเราเนี่ยกระสุนมันตรงแนวกับเป้าให้เรายิงมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าท่านผู้ชมติด fire rate ไปก็ได้นะครับผมจะได้ลั่นแบบ เร็วๆเพื่อฆ่าศัตรูเลยนะครับผมโอเคนะเดี๋ยวไปดู gameplay อีกสักรอบดีกว่านะครับผมเพราะตะกี้เนี่ยไม่สะใจหรอกนะฮะมันแป๊บเดียวเองอะเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดู gameplay อีกสักรอบนะฮะขั้นแรกคือเดี๋ยวขอหาห้องให้เจอก่อนนะครับโอเคท่านผู้ชมก็เจอห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมได้ด่านนี้ด้วยนะครับบ้าบอจริงเชียวนี่นะฮะเห็นไหมคือยิงไปนะผมขอแค่ศัตรูอยู่ใกล้ๆนะฮะมันจะขึ้นสัญลักษณ์สีแดงเลยนะผมอันนี้ก็ย้ำอีกทีนะฮะไม่ได้เปิดโปรนะครับมันเป็นผลของ perk นะครับผม Piercing Vision นะฮะโอ้โหอันนี้คือเพื่อนเรากระจุกกันอยู่ตรงกลางอย่างเดียวเลยอ่ะ ถ้าสมมติเราไม่ดูขวานี่คือแย่เลยนะฮะเนี่ยต้องมีคนดูซ้ายอีกคนหนึ่งด้วยนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าแตกมาทีคือ จุดเกิดเราน่าจะพังเลยนะครับผมดูสิท่านผู้ชมมันเกินไปแล้วเพื่อนเอ๋ยจะอยู่อะไรกันขนาดนั้นเนี่ย เอ้ยนั่นไงเห็นไหมฮะเห็นไหมตรงตามที่ผมพูดเป๊ะๆเลย เป๊ะๆนะฮะโอ้ยโอ้ยโหลดโอ้ยกระตุกกระตุกสุดๆ โอเคครับ นี่นะผมยิงมั่วๆโดนเฉยเลยงงมากนะ อันนี้เราจะไปชิงพื้นที่ด้านหน้ากันโอ้ยนั่นไง คิดว่าเพื่อนอยู่ข้างหน้า แล้วทำไมเพื่อนต้องโอ้โห ออกมาตอนเพื่อนยังไม่เคลียร์ด้วยโคตรสวยเลยฮะ โอเคครับ โอเคครับ ไอ้ กำลังจะยิงต่อเลย นี่นะครับยิงทะลุทะลวงได้แบบเต็มที่เลยนะครับผม ศัตรูก็ใช้ด้วยนะ <laughs> ศัตรูก็เริ่มใช้บ้างแล้วนะครับผมน่าจะทนไม่ไหวนะครับ <laughs> นี่ไงเจาะทะลุทะลวงแล้วท่านผู้ชมดูความนิ่งมันสิฮะเนี่ยท่านผู้ชมดูความนิ่งมันสิเปิดโปรชัดๆเนี่ยแบบเนี้ย แต่ไม่ได้เปิดนะฮะเดี๋ยวหาว่าผมเปิดโปรไม่ได้เปิดนะท่านผู้ชมเกิดมาผมไม่เคยใช้โปรแกรมโกงเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ไอ้ไม่มีศัตรูมาเลยท่านผู้ชมเหมือนศัตรูมันรู้แล้วว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงกดให้เพื่อนนะแต่ฝั่งซ้ายนั่นไงต้องมานะครับ นี่ฮะสบายนะครับผมนี่สบายนะครับผม easy easy บอกเลย แต่ปัญหาคือกลัวฝั่งขวาเข้าเนี่ยแหละคือเพื่อนดูให้อยู่ไหมนะ อันตรายมากนะถ้าเพื่อนไม่ดูให้อยู่เนี่ย น่าจะยังพอปลอดภัยอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราขอแว็บ reload มาแป๊บหนึ่งนะฮะโอ้เดี๋ยวฝั่งซ้ายมีคนตายด้วย นั่นไงโผล่มาแล้วนะครับผม โอเค ตะกี้คือเคาน์เตอร์ถ้าพูดง่ายๆนะครับผมภาค mobile มันก็คือเคาน์เตอร์ UAV นั่นแหละนะฮะแต่ภาคบนคอม <laughs> มันจะเป็นอีกชื่อหนึ่งซึ่งผมว่าจำไม่ได้เหมือนกันนะผมแต่ว่ามันจะทำการปิด map นั้นโอ้ยอย่าเพิ่งยิงเพื่อน เนี่ยเรียกศัตรูว่าเพื่อนสุดยอดไหมนะฮะ เราเดินไปทั้งอย่างนี้เลยนะผมคุมเขาเรียกว่าคุมเชิงคุมเชิง เอาอยู่นี่ก็ไม่บอก ตกใจเลยเพื่อนเอ้ย เดี๋ยวผมไม่ไว้ใจฝั่งขวามากๆครับนี่ไงบอกแล้ว ตอนนี้กระสุนเหลือ30นัดนะครับผมอย่าเพิ่ง reload นะเอาให้ชัวร์นะครับ30นัดเนี่ยเราพอจะฆ่าได้อีกหลายคนเลยนะเอาจริงๆแล้ว เนี่ย ชิดโอเคฮะโอ้จังหวะนี้ต้อง reload แล้ว นั่นไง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 มีคนยิงมาจริงๆด้วย โอเคแต่เรา reload เสร็จแล้วนะครับนี่ไง reload เสร็จแล้ว เฮ้ยยิง สักนิดสักหน่อยไหมครับ โอเคครับ โอเคครับโอ้ยฝั่งซ้ายจนได้นะฮะคือตะกี้ผมค่อนข้างจะ ซูมหลายฝั่งเกินไปนะครับไม่แปลกไม่แปลก โอเคครับผมนี่ก็ชนะอีกแล้วนะครับผมอันนี้เป็นทีม deathmatch ก็เลยจบไว้นะฮะค่า20ตาย8นะฮะคือตายตอนช่วงต้นเกมค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะผมพยายามกันฝั่งขวาเพื่อนเนาะแต่ว่าเพื่อนก็ไม่ทำเกมฝั่งซ้ายให้เลยนะฮะเพื่อนก็ไม่ทำเกมฝั่งซ้ายให้เลยนะครับผมโอเคไม่เป็นไรฮะ เอ้ย เมชากอซิล่าโคตรเถื่อนนะครับผมชอบมากเลยในส่วน MP Highlight เนี่ยนั่นแน่เราแน่นอนนะครับผมนั่นนะทีม Runner Up นะฮะ กำลังจะโหวตให้ตัวเองเลย ให้คนนี้ก็ได้โอเคนะผมท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงไปที่เท่านี้นะครับผมก็เป็นการแสดงให้ดูนะครับว่าตัวปืนวิลลี่เนี่ยมันโกงแค่ไหนนะครับเป็นปืนอยู่ในตระกูล Light Machine Gun หรือ LMG นะครับผมก็เห็นได้ว่ามันโกงมากๆนะผมนี่นะฮะ perk ที่มองเห็นศัตรูนี่นะครับ Piercing Vision นะครับมันจะไฮไลท์ศัตรูไว้นะครับผมไปแล้วเวลาหนึ่งเนาะซึ่งก็เรียกได้ว่าใช้กับตัวปืนวิลลี่เนี่ยโกงมากๆนะครับผมโอเคนะก็ถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากลองก็แนะนำว่าให้ลองเลยนะผมให้ลองเพราะตัวปืนมันเนี่ยโกงจริงนะฮะผู้เล่นมือใหม่มือเก่าได้หมดจะ ping เยอะ ping น้อยลุยได้หมดนะฮะขออย่างเดียวนะครับผมเราอย่าเอาไปเล่นบุกแบบไม่ซูมรอนะฮะคือถ้าเราไม่ซูมรอเนี่ยโอกาสแพ้ค่อนข้างจะเยอะมากนะผมสำหรับตัวปืน light machine gun แทบจะทุกสายเลยนะครับผมแทบทุกกระบอกเลยนะฮะก็จบลงแค่นี้แหละนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปจะหน้าเดี๋ยวแบบคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็รบกวนฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะ adios ครับอุ้ย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼を目を伏せ。